เงยหน้ากันอ้านั่นแหละ
อ่ะ
แอะแอะ
<laughs>
ทักทาย
อ่ะ
ทักทายที่น่ารักมาก
พี่จืด
อ่าทักทายนะ สวัสดีค่ะ พวกเราทริปเปิ้ลโอโฟร์แบกนะคะ
สวัสดี
ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมประทับตาอุทยาน ปูค่ะ
พี่ยุทธครับ น้องดาวครับ
พี่แอนครับ
ดาว
น้องไปแล้วนะ
น้องดาว
เป็นตัดหน้า
นี่ไงเป็นน้องบ้าง
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่ เอ้ย เขาแหลม
เขาแหลมย่าหมู่เกาะ
เขาแหลมย่า
ย่า
เสม็ดนะครับ
เสม็ดหมู่เกาะเสม็ด
หมู่เกาะเสม็ดอ่า
เกาะเสม็ด
อ่า
ซึ่งอยู่ในจังหวัดระนอง
ระยอง ระยอง
ยะลา
ระยองยะลา
อ่ะเอาพูดให้ถูกดิพูดให้ถูกดิเอาเอาติดๆเลย
ระ ระนองระยองยะลา
ลา จังหวัดระยองนะครับ
<laughs> ในจังหวัด ระยองนะครับระยอง
อ่าโอ้โหนี่แดดดีนะ
แดดดีมากแดดดีมาก
ใช่
เออ วันนี้
ก็เดี๋ยว
ที่นี่มีอะไรบ้างพี่แอน
ที่นี่มีทะเล
เกินเกินเกิน
มีทะเล
ขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าที่นี่กางเต็นท์จุดกางเต็นท์นี่วิวหลักล้าน
ใช่
นะครับ
อืม
เหมือนเราได้มาระยองด้วยแล้วไปเกาะล้านด้วย
อืม
ไม่ใช่ละ
เอาไม่ใช่ <laughs>
วิวหลักล้านพอ
จะเชื่อแล้วเนี่ยจะเชื่อแล้วเนี่ย
วันนี้เราจะมากางเต็นท์ริมทะเลกันนะครับแล้วก็พาไปดูจุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับถ่ายภาพเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ในอุทยานแห่งนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ
แสงเช้าแสงเย็นเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ
จ้ะ
ไปค่ะตามพวกเราไปข้างใน
มาอ่ะตามมาเลย ตามมาเลย ร้อนร้อนร้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ตามช่องทางธรรมชาติ มาดูกันครับว่าทริปนี้พวกเราได้อะไรมาฝากกันบ้าง ตามมาเลยครับผม
ห้าหกสิบสอง เป็นวันที่ห้าครับผม ใครมาเมื่อวาน ใครมาเมื่อวานนะครับ
เต็มพี่ปูครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดเนี่ยนะครับ ก็จะมีพื้นที่นะครับครอบคลุมทั้งฝั่งเขาแหลมหญ้าและเกาะเสม็ด ในคลิปนี้นะครับ เราจะนำเสนอในส่วนของเขาแหลมหญ้าก่อน ส่วนเกาะเสม็ดเนี่ยมีโอกาสไว้พาไปอีกครั้งนะครับ หลังจากที่พวกเราติดต่อเจ้าหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเรื่องที่พักและปั๊มตาอุทยาน พวกเราก็เดินทางไปยังจุดกางเต็นท์กันครับ
บริเวณด้านล่างจะเป็นโซนของลานกางเต็นท์นะคะ
จุดกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ร่มรื่น วิวดีสุดๆไปเลยครับ เยี่ยมหลอนหลอนแล้ว
ไม่กลัวคนมาแล้วพูดไม่ถนัด
อ๋อ อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดกางเต็นท์นะครับของอุทยานเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดกันแล
ครับ ครั้บผม
ว
ครับผม
แต่ที่เห็นเรานั่งกันอยู่นี้เพราะว่าเรายังกางเต็นท์ไม่ได้ เพราะอะไรครับพี่จืด
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเตือนมา
ขี้เกียจ
กำเขากำชับมา
อ๋อ
ว่ามีหนุมาน
อ่า ที่นี่ลิงดุมาก
ลิง
ลิง
นะครับลิงเยอะมาก
แล้วเขาจะชอบรื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ทำให้เราเลย
จะ
ประเด็นที่เรากาง
จะเรียกว่าแสนรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ประเด็นที่เรากางไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องเดินไป
อืม
ต้องไปเก็บแสงเย็นให้คนดูช่องเราเห็นอีกเนอะ
ดู เอ่อต้องเป็น อ่า
ใช่
ปกติเราไปถึงไหนเราจะกางเต็นท์ไว้ก่อนแล้วเราจะ
จะกางเลย
ใช่
เดินเที่ยว
ใช่
อ่าฮะ
แต่นี่เรากะจะกางเดินเที่ยวเขามันแนะนำว่า
ไม่งั้น
มันต้องมีคนเฝ้าซึ่งซึ่งเราก็อยากจะไปเดินเที่ยวหมดเงี้ย
อ่า
ก็ตอนนี้ก็มีความหลอนอยู่ครับ
ใช่
เพราะว่าถ้ากางไว้เนี่ย พี่น้องลิงเขาอาจจะมาลื้อเต็นท์ลื้อข้าวของอะไรของเราได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ย้ำย้ำหลายครั้งมากนะครับ ซึ่งเราก็ต้องฟังเจ้าหน้าที่แหละ
เกาะเสม็ด
ผมฟังอ่าวพร้าว
ที่เห็นห้อยคอให้หน้ากันนี่คือ อ่าตำแหน่งที่
อ่า
ตำแหน่งจุดกางเต็นท์
เรากางเต็นท์กันนะ
เต็นท์ใช่
เบอร์ พี่แอนได้เบอร์สิบสองใช่ไหม
สิบสอง เวลา
สิบเอ็ด
ของเขาอยู่ในกระเป๋าเบอร์สิบ
เวลาเราจะกางเต็นท์ที่นี่นะครับ
อืม
ก็คือเราต้องไปลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับที่
ใช่
ศูนย์บริการ
สำนัก สาธารณสุขนะครับกระทรวง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะคนละที่ค่ะ
ยุติธรรมไม่ใช่อ๋อ ที่ที่ทำการนะครับ
ไปฉีดพิษสุนัขบ้า
แล้วก็เขาจะมีแผนผังให้เราดูว่าจุดตรงไหนที่เราสามารถกางเต็นท์ได้ แล้วเราก็จะเลือกจุดนะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะมีโซน A โซน A ก็คือจะเป็น
หน้าหาดเป็น terrace
เนี่ยครับเป็นหน้าหาดที่มันมี terrace ขึ้นมานะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นโซน
อืม
A
อืม
โซน B ก็จะเป็นในส่วนของสนามหญ้า
สนามหญ้า
สามย่าก็แบ่งวันหน้ากันชัดเจนนะครับ
เนาะ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีป้ายอย่างนี้มาให้เรา
อืม
นะครับ พอมีป้ายอย่างนี้มาให้เราเสร็จ เวลาเรากางเต็นท์เสร็จ เจ้าหน้าที่บอกให้แขวนไว้ที่เต็นท์ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่จอดรถ เราต้องลงมา ขนของ
เอา
เอารถลงมาขนของข้างล่างนะครับ
เอาของลงก่อน
เอาเอาของลงก่อน แล้วก็ต้องเอารถกลับขึ้นไปจอดไว้ข้างบน
ครับ
นะครับ ดังนั้นก็คือสำหรับใครที่ของเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจ
ใครพ็อปเยอะก็อย่า
ต้อง save ต้อง
ออฟเยอะก็
คิดพิจารณาดีๆนะ ก็คือถ้ามาตรงนี้ก็พ็อปน้อยสุดก็จะสบายตัวนะครับ
พิจารณาดีนิดนึงอ่า ใช่นะครับ
ก็ก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะ เตือนไว้เลย
ก็ประมาณนี้เนาะ ก็อย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกทีครับ ว่าแสงเย็นที่นี่ของเราจะเป็นยังไงบ้าง
แจงอุปกรณ์สิ่งของ ในการบันทึกภาพเราก็จะไปเดิน เที่ยวตามจุดต่างๆในอุทยานครับเพราะว่าพี่ปูแต่งตัวแล้ว
หลังจากที่พี่ปูนะครับสาวสวยประจำทริปของเราแต่งตัวเรียบร้อย พวกเราก็พร้อมแล้วครับ ออกเดินทางไปยังจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก ตามมาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
นะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ของเขาแหลมหญ้า
ค่ะ
เขาจะทำทางไม้ให้เดินแบบนี้นะ
ได้
ไป จะมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ พี่ปูเดินนำไปก่อน
ตามมา
ทำเหมือนสกายวอล์กนะครับ
จุดทางเดินไปชมพระอาทิตย์ตกของที่นี่นะครับ ที่นี่ก็ทำเป็นทางเดินไม้นะครับ เดินง่าย ระยะทางก็ไม่ไกลน่าจะประมาณ หกร้อย เมตร แถมยังมีนะครับสกายวอล์กให้พวกเราได้เดินถ่ายรูปกันอีกด้วยครับผม สุดทางเดินสะพานไม้นะครับ ก็จะเป็นทางดินตรงจุดนี้แหละครับ ที่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก ที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับ พวกเรารอแสงกันได้ที่นะครับ มาครับ พี่ปูพร้อม ช่างภาพพร้อม ต้องบอกเลยครับว่าทริปนี้เหมือนมาถ่ายแฟชั่นมากกว่า มาท่องเที่ยวธรรมชาติเลยครับ
เงยหน้าขึ้นอ่านั่นแหละ
แล้วแล้วเราก็จะกลับ จุดกางเต็นท์แล้วครับ
หลังจากไป ลงคลื่นมาครับถ่ายพี่ปูวันนี้พี่ปูเป็นนางเป็นนางแบบนะฮะ
แล้วก็
มีปลาเกยตื้นอยู่
เหมือนเรามาถ่ายแฟชั่นเลยนะครับคลิปนี้
ที่บอกนะครับ เพราะว่าอุทยานแห่งนี้เขาจะมีลิงด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาถึงบอกว่า ให้เราอยู่เพิ่งกางเต็นท์ให้เราไปเดินชมวิวทิวทัศน์ก่อนแล้วค่อยกลับมากาง แล้วทีนี้เราเป็น พวกที่ต้องเก็บแสงพระอาทิตย์ตกไง เราก็เลยต้องมากางตอนดึกหน่อยอะตอนนี้ของผมกางได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ พี่ดาวลงมาก่อน พี่ดาวกางเสร็จละ อ่าพี่แอนอยู่นู้นนะครับ เป็นเบอร์สุดท้ายเลย แต่เต็นท์พี่แอนกางง่ายหน่อย เสร็จยังวะ
โอ้ยมันก็ไม่ไวขนาดนั้น
อันนี้นะครับ เป็นเพราะลิงครับ แต่เรามาเที่ยวที่ของเขานะก็ต้องยอมรับ โอเค แล้วตอนนี้พี่ดาวกับพี่ปูแยกไปซื้อกับข้าว เพราะว่าในอุทยานเขาก็ปิดละ โอเค เดี๋ยวผมขอไปกางเต็นท์ต่อ
ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะครับสำหรับพวกเราตอนนี้ก็เช้าแล้ว แสงเย็นว่าสวยแล้วนะครับสำหรับที่นี่ แสงเช้าก็ต้องบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันนะครับ วิวดี อากาศดี ยามเช้า ดีมากๆครับ หลังจากนั้นนะครับพวกเราก็จัดเตรียมเก็บเต็นท์นะครับ เก็บของกันแต่เช้า เพราะว่าถ้าเกิดสายกว่านี้ พวกฝูงลิงนะครับ จะลงมากันเยอะ แล้วจะเริ่มมาป่วนพวกเราครับ
ไปแล้วครับ พนักงานเก็บขยะ
นะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำมาแล้วครับ
สองนันตีเนี่ย
จะมาแย่งของจากพวกเรา แถมไม่กลัวกันเลยสักนิด ไล่ก็ไม่ไป พวกเราก็ได้แต่ทำใจนะครับ แล้วก็คอยระวังของกันให้ดีเอง
เต็นท์ครับเราก็ระแวงไอ้ตัวนี้ มันไม่กลัวเราด้วยนะแล้วนู่นอีกตัว
พร้อมทำลายข้าวของทุกอย่างนะครับ
ในการเก็บของในการเล็งอยู่ว่าจะฉกอะไรดี มีลิงอยู่ตรงสะพานด้วย นี่นะ เดินลงไปจากลานจอดรถ ก็จะเป็นสะพานไม้อย่างนี้ แล้วก็จะแวะมาจุดพักก็คือบ้านพัก หลายหลังเลย ถึงนู่น ส่วนพวกเราก็ เดินลงไปข้างล่าง ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ นั่นครับลานกางเต็นท์ เดี๋ยวปูจะพาไปดูบ้านพักนะ
หลังจากเก็บของกันเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลาพี่ปูพาไปชมบ้านพักกัน ตามพี่ปูไปเลยครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆสองหลัง ร่มรื่นมากค่ะ วิวทะเลด้วย เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน บ้านสินสมุทร อืม น่ารักเชียว เดี๋ยวจะให้ดูวิวด้านหน้าบ้านนะคะ บ้านแป๊บ อ่ามาดูวิวหน้าบ้านกัน ทะเล นี่มองเห็นทะเลด้วย นี่ก็อีกหลังนะคะที่มีวิวทะเลเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราทริปเปิ้ลโอโฟร์แบกนะครับผมช่องที่จะพาทุกคน เฮ้ย
ไม่ใช่อันนี้ต้องปิดอัน
นี่เราต้องปิดแล้วนี่
ก็บอกว่าปิดไอ้เหี้ยมึงนึก
นี้ปิด กูบอกว่าปิด
นึกแต่
สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้พี่ดาอยู่ที่ด้านสว่างนะครับกำลังจะเข้าไปด้านมืด วันนี้เราจะมาสรุปทริปอุทยานแห่งชาติ อะไรนะ
เขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็
เขาแหลมย่าอ่า
ด
ถูกต้องอ่ะ
จังจังหวัดระยอง
เออ
จังหวัดระยองด้วยใช่ไหม
จังหวัดระนองระยองยะลา
ระยอง
ยะลา
ยะลา
ไปละอ้าวถ้างั้นให้พี่จืดเป็นคนพูดก่อน
อ้าวพี่จืดอีกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวพี่จืดจบคิดไม่ออกเป็นไงบ้าง
โอเค
เอาอะโอเค
ครับพี่จืดที่นี่
ขอบคุณมากครับ
ความรู้สึก
คือ ถ้าถามความรู้สึกโดยรวมนะสวย
สวย
สวย
พร้อมพร้อมถ่ายรูปได้ทุกจุด
ได้
ที่แนะนำสาวๆเลยคือมาที่เนี่ย
ใช่
แต่งเต็มมาเลยค่ะ
แต่งตัว
แต่งเต็มมาเลยมา
เดี๋ยวดูในคลิป
แต่ง
ถ่ายเลยพาแฟนพาพา
เดี๋ยวดูในคลิป ดูตัวอย่างดูตัวอย่างนางแบบในคลิปอ่า
คนรักอ่า พาแฟนพาคนรักมาได้เลยนะครับผม
สวยสวยทุกจุด สวยทุกจุดถ่ายรูปได้ แล้วก็เดินทางสะดวก
เดินทางสะดวกเข้ามาง่าย
เดินทางสะดวกเพราะว่าห่างจากกรุงเทพไม่ สองร้อยโลมั้งประมาณ
ใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกันนะก็ราวๆนั่นแหละ
มาระยองอ่ะ
ประมาณนั้น
อ่าว่าประมาณ
เออ
ไม่แล้ว
อย่างนั้นแล้วก็
วันนี้ไม่ได้วัดตัวเลข
จากถนนใหญ่เข้ามานิดเดียว
อ่า
ไม่ไม่ยากไม่ลำบาก
ทางทางเดินที่จะไปถ่ายรูปเนี่ย เดินง่ายสบายเพียง
เงินง่ายเขาทำเป็น
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าช่วงปลายๆจะเป็นหินเป็นทรายเป็นดินนิดหน่อย
สะพานไม้
อ่า
แต่ไม่ยากไม่ยาก
เดียวเองแต่ก็เดินง่ายเดินง่าย
เอาแต่ละแต่ว่าผมเห็นว่าเขาทำไอ้
วิวสวย
สกายวอล์ก
นี่ยื่นออกมาใช่ไหมสกายวอล์กเล็กๆนะครับ
อ่ะมีสกายวอล์
เล็กๆมีสกายวอ
มี
กเล็ก
ล์กเล็กๆด้วยนะ
สกายวอล์กเล็กๆด้วย
ก็นั่นแหละให้มาเช็คอินสกายวอล์ก
ๆเหมือนเหมือนที่เห็นในคลิปอ่ะ
สวยๆ
อ่าในคลิปที่เรา
อ่าพี่ดาว
<laughs> อ่าอ่าอ่า
มานะครับ
อ่าความสวยของผมติดใจความสวย
อ่าอ่าอ่าของพี่ดาวก็
ติดใจความหมวย
<laughs> ติดใจเรื่องบรรยากาศดีกว่า เพราะว่าช่วงเย็นๆนี่อากาศดีนะ แต่ว่าแดดอาจจะร้อนหน่อย
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปสวยทุกจุดอย่างที่พี่จืดพี่แอนบอกนะครับผม ซึ่ง อ่าน้ำทะเลก็สวย
สวยน้ำสวยสี
อ่าวิวก็ดี
สีสวย
ถ้ามาก็มาช่วงเย็นๆนี่นะก็น่าจะอ่าอากาศดีถ่ายรูปสวย
สีเขียวฟ้า
ใช่
มีทั้งเขา
นะครับผม
มีทั้งทะเล
มีทั้งเขามีทั้งเรา
ใช่ใช่
มีทางเดิน
อ่า
ใช่
ครบครบ
มีแฟนพาแฟน มีเพื่อนพาเพื่อนมา อยากจะได้ถ่ายอ่ามุมสวยๆเนี่ยก็นี่แหละทางตรงเนี้ยเป็นมุมมหาชนอยู่แล้ว
ถ่ายแล้ว เป็นคนโสดด้วยอยากจะพาใครมาวะเนี่ย
ใช่เออ เออเอออ่ะ
ก็เนี่ยก็เลยต้องถ่ายพี่ปูไงไม่รู้จะถ่ายใคร
ครับ พี่ปูเลยสวยที่สุดเลยตอนนี้เพราะพี่
เออ
อ่ะแล้วก็พี่แอนพูดต่อ
ปูมาคนเดียว
อ่ะโอเคก็ทริปนี้นะครับของเราเนี่ยกางเต็นท์เนาะ
เราเยอะ
อ่ากางเต็นท์
ใช่
อ่าเรามากางเต็นท์นอน
อ่าเรื่องเต็นท์เรื่องเต็นท์
อืม
ที่กางเต็นท์เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันมี terrace ยื่นเข้าไปแล้วก็มุมวิวเนี่ยก็วิวทะเลนะฮะ
ใช่ ใช่
เวลาถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจะมากางเต็นท์ที่เนี่ยก็คือเสียค่าเข้าที่หน้าหน้าป้อมตามปกติแล้วก็เข้ามาติดต่อที่ศูนย์
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะ
อ่า
เลือกจุด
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 กางเต็นท์เนาะ
เขาจะมีผังให้อ่า
เหมือนตอนที่เราเคยพูดไว้ตอนแรกอะฮะนะโอเคถามว่าอากาศแต่เมื่อคืนร้อนร้อน
อ่า เมื่อคืนร้อนนะครับ ตอนเย็นๆลมพัดนะ
อบอบอ้าว
แต่กลางคืนร้อนแล้วก็
อบอ้าวอยู่เหมือนกัน
คือลมพัดแต่แต่ว่ามันไม่เข้าเต็นท์
เรามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมพี่อัน
ลิงฮะลิงลิงลิง
พี่แอนนะคะเพื่อนมารื้อของ
ก็
มาลึก
ที่ที่นี่ลิงค่อนข้างดุนะครับ ต้องกางถ้าเกิดกางเต็นท์แล้วอ่ะห้ามทิ้งเต็นท์
เอ๊ะ เรื่องการกางเต็นท์อ่า
ห้ามทิ้งเต็นท์เลยนะครับ
คือเจ้าหน้าที่กำชับเลย
วางแผนดีๆวางแผนในการกางเต็นท์ดีๆ
ใช่
ถึงกับรื้อเต็นท์เลยนะ
อ่าฮะ
เจ้าหน้าที่บอกรื้อเต็นท์เลยนะครับ
รื้อเต็นท์ได้นะครับแล้วก็ลิงที่นี่ไม่กลัวคนนะดุมาก
ระวังนะ
อย่างอย่างเมื่อเช้าก็มาขู่เรานะ
เมื่อเช้าเข้ามาขู่
ไล่ไล่ยังไม่ยอมไปเลย
ไล่ไม่ไปนะฮะ
เราว่าเราน่ากลัวแล้วนะ
คือมันมันมันวิ่งเข้ามาหาเราเลยนะ
<laughs> ไม่กลัว
อันนี้คือบอกก่อนเลยนะ
<laughs>
ใครที่กลัวลิงใครที่กลัวอะไรพวกนี้นะ
แล้วมาเงียบๆนะ เพราะว่าเราเผลอเกือบจะลากกระเป๋ากล้องพี่แอนไปแล้วนะ
อ่า
พี่แอ
อ่า
พอดีว่า
นเกือบเสียกล้องแล้วนะ
มีมีอ่านักท่องเที่ยวใจดีเขาเห็นพอดีเขาบอกอ๋อระวังระวัง
ไม่งั้น อนาคตลิงอาจจะถ่ายรูปเองได้แล้วนะครับอ่ะ
อ่าใช่
โอเคพี่ปู
พี่ปูเหรอ
เรื่องเต็นท์
เจ้าแม่เงาะเงาะองุ่น
เจ้าแม่แฟชั่น
ก็ถ้าพี่ปูประทับใจก็คือพี่ปูได้ภาพสวย เพราะว่าเราแต่งตัวมาพร้อมมาก
อ่าพ็อปดีไหมพ็อปดีสไตลิสต์พร้อม
ออฟดีมาก แล้วก็เห็นสาวๆนะเขาก็มากันหลายคนนะ
เหมือนมาเดินแฟชั่นน่ะ
อ่าก็มีสาวๆมากับแฟนนะมาถ่ายกันหลายคนเออ
อ่า สาวๆเข้ามาเป็นคู่เป็นเออเขาก็แบบว่ามาเช็คอิน
เออ
<laughs>
เออ
ก็ถือว่าประทับใจทั้งที่นอนที่นอนคือติดที่ว่า อ่า มันร้อนสำหรับตัวพี่ปูไม่ค่อยเท่า
มันร้อน
ไม่ที่ที่มันร้อนนะเพราะเรามาปลายร้อนต้นฝนมันจะมีความอบอ้าวด้วย
ไหร่เพราะพี่ปูตัวบาง อ่ามันจะเข้าฝน
อ่าอ่า
ใช่ครับ ก็ก็อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะร้อนตลอดนะก็เราเรามาในจังหวะที่มันอ่า
แต่เออแต่ถ้าฤดู ฤดูอื่น
หน้าหนาวน่าจะดีนะ
อ่า
อืม
ถ้าหน้าหนาวน่าจะสวย
หน้าหนาวน่าจะ
น่าจะชิลนะ
เลยแหละแบบนอนสบายหน่อย
สวยน่าจะดีอากาศ
เออก็ก็ลอง
อ่า
ดี
มาในจังหวะที่ที่
อ่าอ่า
ที่ที่ดีแล้วกันนะครับผม
ก็คือสรุปก็คือประทับใจเพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ
ครับ
แต่ว่าห้องน้ำตรงเต็นท์ตรงอะไรของเราก็สะอาดสะอ้านนะครับ
เออ
อ้าวห้องน้ำดีห้องน้ำดีห้อง
ผมเจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี
น้ำดี
ดูแลดีสะอาดมากครับผม
นี่ด้วย มีร้านค้าสวัสดิการ ร้านค้าสวัสดิการอาหารมีกินแต่ว่าปิดเปิดตามเวลานะแปดโมงปิดห้าโมงอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า ใช่ใช่
ร้านค้าสวัสดิการเออ อีกอีกอีกข้อควร
เออ
ควรจำหรือควรจะบอกหน่อยว่าการกางเต็นท์อ่ะ ไอไอที่บอกว่าถ้าคนขนของมาเยอะๆเขาอนุญาตให้เอารถมาจอดใกล้ๆจุดกางเต็นท์ได้
ใช่
ครับ
แต่เฉพาะเอาขนของ
เพียงแต่เออเฉพาะขนของแต่เราต้องขับย้อนขึ้นไปเก็บไปเก็บไปจอดข้างบน
ของนะครับ กลับย้อนขึ้นไปจอดข้างบนนะน่าจะเป็นเหตุผลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวลิงก็อย่างที่บอกก็คือรถมันก็สามารถมาลื้อมา
อ่า อ่า อ่าอ่า
มา เมื่อเช้าก็นั่งกระจกรถ <laughs> เราถ่ายไม่ทันนะครับ น่าจะเป็นเรื่องเรื่องความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวแล้วก็ทรัพย์สินของของนักท่องเที่ยวด้วยผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อ่า โอเค
เพราะฉะนั้น
โอเคนะกัน
อย่าขนมาเยอะเอาเล็กเอาแค่แบบพอนอนได้แล้วก็เฝ้าเต็นท์ดีๆนั่นแหละ
อ่าแต่งั้นน่าจะครบเนาะ
อืม
ไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่ะงั้นพวกเราก็ขอปิดทริปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็
ใช่ ร่ำรากันไปแต่เพียงเท่านี้
ติดตามพวกเราด้วยนะครับว่าทริปหน้าพวกเราจะไปไหนดูคลิปจบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
พูดลงมาเร็ว
subscribe นะครับให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
ม้วนลง
อ่ะไปงั้นพวก
อ่ะ
ถีบมันลงมาเลย
เราไปกันก่อนครับเจอกันทริปหน้าทริปเปิ้ลโอโฟร์แบคครับ
ก่อนเราจะไปก่อนเราจะไปเดินมาให้ใกล้กล้องอ่ะหันหน้าให้แดดหน่อยเพราะเมื่อกี้เราจะมืดๆหน่อย
อ่าโอเค
โอ
อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านสว่างแล้วนะครับ
้
เมื่อกี้เราอยู่ด้านมืดนะ
โอเค บ๊ายบาย
ติด
<laughs>
ฝาก
ตามด้วยนะครับ
ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน
ไป
<laughs>
น่าจะ ไปดูกัน